อ่ะพีพีจ๋าวันนี้ได้มาร่วมงานมีร้องเพลงร้องเพลงเดินแฟชั่นด้วยเป็นไงบ้าง
โอ้โหดีใจมากๆครับผมแล้วก็รู้สึกว่าวันนี้สนุกมากๆแล้วก็เป็นเพลงที่ โอ้โหไม่เคยร้องที่ไหนเลยแล้วก็รู้สึกว่าเออจริงๆมันยากมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็ดีใจที่ได้มีโอกาสมาร่วมงาน fashion week ครั้งนี้ครับผม ซ้อมนานครับผมประมาณโอ้เกือบ10 รอบครับ ครับผม ทางลูกค้าก็แบบอยากให้ร้องเพลงนี้อยากให้ร้องแบบมีแบบ upbeat สนุกสนุกขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยรู้สึกว่าเออเพลงนี้ก็น่าสนใจดีแล้วเรารู้สึกว่าถ้าเราร้องเพลงนี้ได้เราก็ร้องเพลงอะไรก็ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
สนั่นทวิตเตอร์มากเลยกับโชว์วันนี้น้องพี
เพราะ ครับผมก็ดีใจมากๆครับที่แบบเหมือนพี่ๆทุกคนให้การ support เรามากขนาดนี้ครับผมดีใจมากๆครับ
ตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นแล้วคือแบบเหมือนหนูมาแบบ last minute มากเลยหมายความว่าแบบด้านหลังเวทีอะไรเงี้ยครับผมแล้วแบบคือวิ่งมาถึงปุ๊บแบบยืนแล้วก็ออกไปเลยอะไรเงี้ยครับผมตกใจเหมือนกันครับแต่ว่าก็ถือว่าเป็นประสบการณ์แล้วก็รู้สึกว่าสนุกดีครับผม
คราวนี้ล่าสุดไปคอนเสิร์ตมา
คอนเสิร์ตญี่ปุ่น ก็แต่งตัวธรรมดา ไม่ก็แบบว่าเรารู้สึกว่าพอมันเป็นโชว์อะไรเงี้ยครับผมเรารู้สึกว่าเราก็อยากจะแบบมีลูกเล่นอะไรบ้างอะไรเงี้ยครับผมก็เลยแบบปัดไหล่นิดหน่อยแต่วันนี้เรียบร้อยวันนี้เรียบร้อยวันนี้เรียบร้อย
อย่างชุดเราได้มีการออกแบบด้วยไหมหมายถึงว่ามีการเลือกเองด้วยไหม
ครับที่จริงเหมือนทุกๆชุดที่ในทุกๆงานอะไรเงี้ยครับผมก็จะมีการคุยกับสไตลิสต์ตลอดว่าจริงๆเราอยากได้ไปใน direction ไหนใน way ไหนอะไรเงี้ยครับผมเราก็จะทำการบ้านกันตลอดว่าจริงๆแล้วควรจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยก็ธีมมันคือ Summer Sonic ใช่ไหมครับ Summer มันร้อนไงเดี๋ยวเรากลัวว่าเราเล่นแล้วเราจะร้อน ครับผม
เป็นไงบ้างแฟนๆตอบรับช่วยกันร้องเพลงเยอะไหม
โหดีใจมากๆครับผมเป็นอีกหนึ่งบรรยากาศที่ไม่เคยได้เจอเหมือนกันครับเพราะว่ารู้สึกว่าพอมันเป็นแบบแฟนๆแบบ international fan อะไรอย่างเงี้ยเราไม่มีโอกาสได้ไปเจอเขาเลยค่ะเป็นครั้งแรกของเราเหมือนกันที่เราได้มีโอกาสไปเล่นคอนเสิร์ตที่ต่างประเทศด้วยแล้วก็ได้เจอพวกเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เขาน่ารักมากๆพี่รู้สึกว่าแบบด้วยมาตรการของเขาอะไรต่างๆเนี่ยมันทำให้เขาไม่สามารถแบบออกเสียงได้หรืออะไรเงี้ยแต่จริงๆแบบเรารู้สึกถึงพลังงานที่เขาส่งให้เราเลยแม้เขาจะไม่ได้แบบกรี๊ดหรืออะไรก็ตามอะไรเงี้ยครับผมแต่เรารู้สึกได้ว่าแบบ เขาดีใจที่เรามาแล้วเราก็ดีใจมากๆที่ได้เจอพวกเขาเหมือนกันครับ
แอบงงนิดนึงกับการที่แบบไม่มีเสียงกรี๊ดแล้วเราอะคะตกใจไหมคะ
เราก็มีช็อกบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็รู้สึกว่าแบบมันก็ตกใจเหมือนกันที่แบบ มันไม่เหมือนเมืองไทยที่แบบทุกคนแบบกรี๊ดกันอะไรเงี้ยแต่จริงๆเหมือนแบบเขาก็รอเราเหมือนกันว่าเราอ่ะจะอยากให้เขาทำอะไรหรืออะไรเงี้ยไม่ว่าเราจะโบกมือหรืออะไรเขาก็ให้แบบคือเหมือนเขาก็ส่งกลับมาแบบเต็มที่เลยบางคนก็ร้องไห้ด้วยอะไรเงี้ยครับผม
อย่าง moment ประทับใจบ้างดีกว่า moment
กับคอนเสิร์ตหรือกับพี่กิ้นอ่ะ
พี่กินดีกว่าพี่กินดีกว่า
ไม่ประทับใจหมดเลยครับผมก็รู้สึกว่าเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่ดีมากๆสำหรับพีด้วยมันทำให้พีได้แบบได้ไปลองอะไรใหม่ๆได้ explore อะไรใหม่ๆด้วยเป็นอะไรที่แบบรู้สึกว่าไม่รู้เหมือนกันว่าปีหน้าเขาจะชวนไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ารู้สึกว่า การที่เราไปครั้งนี้เราได้อะไรกลับมาเยอะมากเลยครับ
ความสำเร็จไหมคะ พี่ขาพอไปกลับมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ประสบความสำเร็จไหมอะไรอย่างงี้ก็ที่จริงรู้สึกว่าเอาจริงๆพี่รู้สึกว่าพี่โชคดีมากกว่าครับผมที่ได้เจอแฟนๆที่น่ารักขนาดนี้ได้มีพี่ๆทุกคนตรงนี้ด้วยอย่างเงี้ยครับผมก็รู้สึกว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีเป็นความทรงจำที่ดีของพี่เหมือนกันครับ
มันถือว่าเป็นงานใหญ่งานหนึ่งอย่างตอนก่อนที่เราตื่นเต้นขนาดไหนเห็นบอกว่าตื่นเต้นมากใช่ไหมเพราะพี่เขาก็ตื่นเต้น
ตื่นเต้น ตื่นเต้นตื่นเต้นกันมากครับผมเพราะว่าที่จริงแบบเหมือนตารางการซ้อมหรือต่างๆเงี้ยมันค่อนข้างจะแบบว่าแน่นๆเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วมันทำให้แบบก่อนที่จะบินอะไรเงี้ยเรายังซ้อมกันอยู่เลยอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่าแบบก็กดดันเหมือนกันแต่ว่าพอมันผ่านมาได้อะไรเงี้ยเรารู้สึกว่ามันก็ทำให้เราได้สอนเราหรือทำให้เราแบบได้เติบโตขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งครับผม
ตอนนี้ชินเวทีใหญ่หรือยังคะพี่ ชินเวทีใหญ่หรือยัง
ก็ยังไม่ชินครับเวทีวันนี้ก็ยังตื่นเต้นอยู่เหมือนกันครับผมตอนนี้ข้างในก็คือแตกเหงื่อแตกมากครับ
รางวัลล่าสุดค่ะที่ Korea เป็นไงคะเราคว้ารางวัลอะไรยังไงบ้างคะพี่
ครับผม เป็นรางวัลOutstanding Asian Star Prize นะครับผมสำหรับเมืองไทยครับก็ที่จริงรู้สึกว่าเป็นรางวัลที่แบบพี่รู้สึกว่าพี่ดีใจมากๆที่พี่ได้รับสิ่งนี้ แล้วก็ถ้าขอบคุณพี่อยากขอบคุณSeoul International Drama Award ด้วยนะครับผมที่ให้เกียรติพี่แล้วก็ให้พี่ได้รับรางวัลนี้นะครับผมขอบคุณแฟนๆด้วยที่สำหรับผลโหวตต่างๆ ที่ช่วยโหวตกันให้พี่ได้รางวัลนี้ครับ
เป็นปีที่
เป็นปีที่2ครับผมปีแรกก็ได้รางวัลเป็น Asian Star Prize ครับผมปีนี้ก็จะเป็น Outstanding Star Prize ครับ
แฟนที่แบบ
ดีใจดีใจมากๆครับผมเพราะรู้สึกว่าไม่ว่ามัน เวลาจะผ่านมาซีรีส์จะจบแล้วหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็แฟนๆก็ยังให้การ support แล้วก็ให้การสนับสนุนพวกเราทั้งสองคนด้วยนะครับไม่ใช่ทั้งพี่อย่างเดียวหมายถึงบิวกิ้นด้วยครับผมก็รู้สึกดีใจมากๆครับ
กลับมาจากญี่ปุ่นแล้วมี plan จะไปไหนกันอีกไหม
เร็วๆนี้ครับ ไปด้วยกันหรือไปคนเดียวเราติดตามแล้วกันครับผม
มี plan แล้ว
ก็ที่จริงมี plan ครับภายในเดือนนี้ครับผม
แอบบอกได้ไหมคะว่าเป็น meeting หรือเป็นคอนเสิร์ตหรือเป็นอะไรยังไง
เดี๋ยวบอกแล้วมันไม่เซอร์ไพรส์ครับ
งั้นถามถึงซิงเกิลเราบ้าง เมื่อไหร่จะปล่อยได้
ก็ เร็วๆนี้ครับผมใช้คำว่าเร็วๆนี้ก็ พี่ว่าประมาณนะครับ ประมาณน่าจะเป็นต้นเดือนหน้าครับผม คิดว่าน่าจะเสร็จทันทุกอย่างครับ แล้วก็น่าจะได้ฟังเพลงกันครับผม
อย่างเพลงใหม่จะเป็นยังไงคะพี่ขาแฟนๆต้องแบบว่าคาดหวังกดดัน
ก็จะแบบว่า เราคาดหวังให้มันว้าวกว่าเดิมมา อยากทำให้มันดีขึ้นเรื่อยๆแหละครับผมก็อยากที่จริงอยากจะทำให้ผลงานทุกๆผลงานมันดีขึ้นเรื่อยๆอยู่แล้วครับผมก็จะว้าวกว่าเดิมไหมก็อยากให้ทุกคนรอติดตามแล้วกันครับผม ครับ